เฟี้ยวฟ้าวรำถวายพญานาคเจอมหัศจรรย์แสงธรรมสาดส่องถึงกับร้องไห้สะอื้น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสายมูตัวจริงสำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ โดยเธอเป็นคนนับถือและศรัทธาพญานาคแถมยังเป็นอีกคนที่ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่บ่อย แล้วก็ให้เลขแม่นเกือบทุกงวดจนทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของเหล่าแฟนคลับ ล่าสุดเฟี้ยวฟ้าวได้พบเรื่องอัศจรรย์ใจอีกแล้วหลังจากที่เธอรำถวายพญานาค แล้วเจอแสงธรรมสาดส่องมาที่ข้อมือ งานนี้ทำเอาเธอถึงกับร้องไห้สะอื้นเลยทีเดียว โดยเฟี้ยวฟ้าวได้มีการระบุข้อความว่า แสงธรรมที่ส่องมาที่ข้อมือลูกคนนี้ช่างงดงามในจิต น้ำตาที่ปิติในครั้งนี้ลูกได้ทำตามสัจจะที่ให้ไว้กับปู่ย่าแล้วเจ้าคะ เมื่อปู่ย่าพญานาคได้เมตตามาหาลูกในนิมิตหลายต่อหลายครั้งสิ่งที่ปู่ย่าได้บอกเมื่อลูกๆและมามี มาถึงจะเจอคราบงูที่องค์ปู่ลูกๆก็ได้เจอเหมือนที่ปู่ย่ากล่าวและในสิ่งต่างๆที่กล่าว ลูกๆได้รับรู้ถึงความรักปิติเหลือคณาทั้งนี้หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแห่สาธุกันเป็นจำนวนมาก